โรงเรียนบ้านหนองแหน ตำบลนาโพ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ขอนำเสนอ กิจกรรม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปทั้ง แปด กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง การสร้างเรือ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการกระจายน้ำหนัก ซึ่งมีผลต่อน้ำหนักที่เรือบรรทุกได้ กิจกรรมที่สอง ทะเลในกล่อง จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของสิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศและทะเลสาบ โดยใช้แบบจำลอง กิจกรรมที่สาม ท่อส่งน้ำ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสร้างท่อส่งน้ำหลายทาง จากหลอดดูดพลาสติก กิจกรรมที่สี่ ทุ่น จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างเสถียรภาพของวัตถุ กับศูนย์ถ่วงของวัตถุ ที่ส่งผลต่อทุ่นลอยน้ำ กิจกรรมที่ห้า การฉีดน้ำ จุดประสงค์ของกิจกรรม อธิบายโครงสร้างและการทำงานของระบบปั๊มน้ำอย่างง่ายและเครื่องฉีดน้ำ กิจกรรมที่หก ภาพสะท้อน จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อศึกษาและตรวจสอบผลการสะท้อนของผิวน้ำ กิจกรรมที่เจ็ด กิจกรรมเปียกและเย็น จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อศึกษาผลกระทบของการระเหยของน้ำที่มีผลต่อความรู้สึก กิจกรรมที่แปด การวิจัยเกี่ยวกับพืช จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการดูดน้ำของพืช และลำดับต่อไป เป็นรายงานผลการจัดกิจกรรมการสืบเสาะอิสระ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ชื่อกิจกรรม เจ้ารุ้งกินน้ำ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เรื่องการเกิดรุ้งกินน้ำ สอง เพื่อให้นักเรียนได้ทดลองเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของรุ้งกินน้ำ ขั้นตอนการทำกิจกรรม คุณครูเปิดคลิปวิดีโอ การเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ การเกิดรุ้งกินน้ำ จากอินเทอร์เน็ตให้นักเรียนดู โดยให้นักเรียนร่วมกันอภิปราย เพื่อตอบคำถามของคุณครู หนึ่ง แสงเจ็ดสีประกอบด้วยสีอะไรบ้าง สอง ทำไมรุ้งกินน้ำถึงเป็นเส้นโค้ง สาม รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นแค่หลังฝนตก หรือเกิดเหตุการณ์ใดบ้าง สี่ รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นตอนกลางคืนได้หรือไม่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง แผ่นซีดี สอง ไฟฉาย สาม กระบอกฉีดน้ำ และ สี่ สบู่ ผลจากกระบวนการสืบเสาะจากกิจกรรมที่คุณครูได้ใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนค้นหาคำตอบ ว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งนักเรียนแต่ละคนได้อภิปราย และแสดงความคิดเห็น โดยนักเรียนได้เสนอแนวคิดต่างๆ เช่น ใช้สายยางในการฉีดน้ำ ใช้กระบอกฉีดน้ำ ซึ่งครูต้องควบคุมตัวแปรในการทดลองให้เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติมากที่สุดและการทดลองต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของครู ซึ่งนักเรียนลงความเห็นว่าเราควรใช้กระบอกฉีดน้ำ เพราะไม่เป็นอันตราย ปลอดภัย และสามารถทดลองได้ทุกกลุ่ม ซึ่งผลปรากฏว่านักเรียนทำการทดลอง